สวัสดีค่ะ ครูเล็กนะคะ นางสาวแชล่มเที่ยงทัศน์ สังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนทักษะการเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะสำหรับเด็กออทิสติก เราจะมาเรียนรู้กันในหมวดของเครื่องใช้ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ใกล้ๆตัวนะคะ เด็กๆรู้จักกรรไกรไหมคะ กรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษนะคะ ใช้สำหรับตัดกระดาษ แล้วก็ไข่ ไข่ใช้สำหรับทำอาหารนะ ทำเมนูอะไรได้บ้าง ไข่ต้ม ใครเคยกินไข่ต้ม ชอบไหมคะ ไข่ดาว ใครชอบกินไข่ดาว ไข่เจียว เด็กๆชอบกินไข่เจียวไหมคะ ไข่เอาไว้สำหรับทำอาหารได้นะคะ วันนี้คุณครูจะมา พาเด็กๆร้องเพลง กรรไกรไข่ผ้าไหม เด็กๆทุกคน ยกมือขึ้นมาสองมือ แล้วเตรียมพร้อมทำตามคุณครูไปด้วยเลยนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร อีกรอบนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เร็วขึ้นนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร วันนี้เด็กๆมาเรียนรู้หมวดเครื่องใช้กันนะคะ ว่ามีอะไรพูดตามคุณครูช้าๆนะคะ คำแรก พัดลม อีกครั้งนะคะ พัดลม พัดลม คำต่อไปนะคะ ตู้เสื้อผ้า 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 คำต่อไป ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว เข็มขัด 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 ต้องตัดออกโอ๊ย คำต่อไปนะคะ แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน อีกครั้งนะคะ แปรงสีฟัน คำต่อไป ยาสีฟัน ยาสีฟัน อีกครั้งนะคะ ยาสีฟัน คำต่อไป คำว่า ดินสอ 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 เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ คำต่อไป คำว่า หนังสือ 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 เด็กๆอย่าลืมพูดตามคุณครูนะคะ ออกเสียงพูด คำต่อไป คำว่า เสื้อเชิ้ต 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 กางเกง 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 คำสุดท้ายแล้วนะคะ ถุงเท้า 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 นี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะ คำศัพท์ ในหมวดเครื่องใช้ แต่ผู้ปกครองและเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ สามารถนำวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวที่เป็นของจริงหรือว่าเป็นบัตรภาพนะคะ มาฝึกในการพูดออกเสียงให้เด็กๆได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ มี การเรียนรู้ให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ